สวัสดีครับร้านแม็กมอไซค์นะวันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่นะครับกับเจ้า Honda PCX ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมซึ่งรุ่นนี้มันเป็นตัว gen แรกเลยของตระกูลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมคันนี้ถามว่าทำไมถึงต้องมารีวิวใช่ไหมเพราะว่านานๆทีเนี่ยเราจะได้เห็นเขาครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วคันนี้เลขไมล์ก็วิ่งมาไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเทียบเท่ากับปีรถเนี่ยซึ่งคันนี้มันเป็นปี สองพันสิบสาม โดยรวมของเขาสภาพถือว่ากลางๆและกันพอใช้ได้นะครับแต่อยากจะมาทำให้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันว่ารถเนี่ยโดยรวมมันเป็นไงบ้างแล้วต้องบอกว่า PCX ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวเครื่องยนต์ที่น่าจะบล็อกใหญ่ที่สุดแล้วเครื่องยนต์เนี่ยมันหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมเขาบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ในโลกในเล่มเนี่ยเขาจะลงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเก้า ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องบล็อกที่ผมรู้สึกว่าแข็งที่สุดแล้วแล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วยก็เดี๋ยวจะมารีวิวสภาพให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะราคาเดี๋ยวนี้ถูกลงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยชุดด้านบนนะครับกระจกมองข้างแฮนด์อะไรต่างๆพวกนี้ยังเป็นของเดิมๆรวมแม้กระทั่งชิลด้านหน้านะแต่รถเนี่ย มันสภาพกลางๆนะครับอาจจะมีแบบริ้วรอยนะครับตามชิลอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ยิ่งสีรถเขาเนี่ยมันเป็นสีดำด้านใช่ไหมรอยพวกนี้มันเป็นรอยแบบตามการใช้งานนะครับมันจะไม่ใช่รอยที่แบบเกิดจากการล้มนะครับผมเห็นไหมจะไม่มีแผลที่แบบว่าหนักๆแต่เป็นรอยแบบขีดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าคันนี้เจ้าของเนี่ยจอดอยู่ที่คอนโดแล้วก็รถเวลาผมไปซื้อถ้าเป็นรถจอดคอนโดนะเชื่อเลยว่ามันจะต้องมีขูดขีดนะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยถ้ามีใครใช้รถอยู่ที่คอนโดแล้วไม่มีใครโดนรอยขูดขีดเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าจอดยังไงนะครับผมว่าถึงไม่โดนนะครับผมอ่าแล้วก็เรื่องของไฟหน้าอันนี้จะเป็นไฟหน้าแท้เดิมอยู่เห็นไหมตัวไฟหน้ายังใสกริ๊กอยู่เลยนะครับผมตัวหลอดไฟหรี่ยังคงสามารถติดปกติอันนี้ผมเปิดสวิตช์ on เอาไว้อยู่แล้วก็ตรงเนี้ยสติกเกอร์เนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นเพราะว่าแลกเกอร์หรือว่าไอตัวฟิล์มหุ้มของเขาเนี่ยมันเสื่อมนะครับผมมันก็เลยเป็นแบบขีดๆๆอ่ะตามที่เห็นแบบนี้ เรื่องระบบเบรกตัวรถเองได้เป็น combine เบรกแล้วก็จานเบรกอะไรต่างๆเนี่ยยังคงเรียบเนียนตามปกติสีปั๊มได้เป็นสีแดง original เดิมๆมาอย่างนี้ยางรถนะครับอันนี้คาดว่าน่าจะไม่ใช่ยางตั้งแต่โรงงานแหละนะครับน่าจะมีการเปลี่ยนยางมาอยู่แล้วเพราะว่ายางนี้เป็นของคาเมลนะครับแล้วก็ซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะการที่เจ้าของเปลี่ยนยางมาให้เราใหม่เนี่ยนะครับผมยางมันจะได้ยางใหม่ๆแบบนี้ดอกหนาๆสวยๆอ่านี่ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้าคราวนี้ ด้านข้างตัวรถสติกเกอร์ยังมีติดครบอยู่โลโก้มีติดอยู่อ่ะแต่รอยนะครับก็ตามคลิปนี้เลยนะครับว่ามีรอยตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับอย่างที่แจ้งเลยนะครับว่ามันจะมีรอยแบบตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับแต่รอยแบบอุบัติเหตุหนักๆรุนแรงไม่มีนี่ผมจะตรวจสอบเช็คจากพวกนี้นะครับเห็นไหมอันนี้มันเป็นเหล็กเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นรอยแบบว่าล้มหนักรุนแรงมาไอ้พวกนี้แตกไปอยู่แล้วนะครับผมบางท่อไม่เหลือนะครับบางท่อนี่หักแตกอันดับแรกเลยสีคอท่อต่างๆยังดำสนิทสวยงามอยู่โช้คด้านหลังยังเป็นสปริงเดิมนะครับเป็น ตัวเขาเรียกว่าสปริงสีแดงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยางด้านหลังได้ยางหนาๆแบบนี้นะครับก็เท่ากับว่ารถคันนี้ซื้อไปยางหน้าหลังเนี่ยจบแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ก็จะอยู่แค่เรื่องของริ้วรอยของตัวรถว่าคนที่ดูนะครับซื้ออ่าจะซื้อตัดสินใจเลือกซื้อรถคันนี้รับรอยได้ไหมนะครับเนี่ยนะคนมันจะเป็นรอยแบบสติกเกอร์แต่ผมมองว่านะอันนี้ผมพูดตามตรงเลย รอยสติกเกอร์อย่างเงี้ยยังดีกว่ารอยที่ตัวชุดสีเพราะว่าอะไรสติกเกอร์เนี่ยเราลอกอันนี้ออกเราติดใหม่สวยเลยนะครับผมง่ายมากง่ายกว่าการเก็บชุดสีเยอะนะครับผมฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่ตรงนี้ไม่มีรอยเห็นไหม แล้วก็ดูตรงนี้บ้าง ตุ้มพวกเนี้ยไม่มีรอยขันนะครับอันนี้คือตุ้มเดิมของเขาก้านมือเบรกเหมือนเดิมเห็นไหมเท่ากับว่ารถคันนี้มันไม่ได้ล้มหนักรุนแรงอย่างที่บอกไงว่ามันจะเป็นรถคอนโดครับมันก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับผมใต้ท้องตรงนี้ยังโอเคเรียบเนียนสวยปกติอยู่ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมรถปีสองพันสิบสามครับคุณอ่ะเนี่ยประมาณกี่ปีสิบสามปีนะครับแต่ได้ขนาดนี้ผมก็ว่าโอเคแล้วนะลองดูนะครับเลขไมล์ให้คันนี้เดี๋ยวให้เดาว่าเลขไมล์เท่าไหร่เมื่อกี้บอกไปยังนะตอนต้นคลิปจำไม่ได้อันนี้เห็นไหมให้ดูสวิตช์ไฟ ฟอนต์สีขาวยังติดอยู่ครบอยู่เลยให้ทายว่าเลขไมล์เท่าไหร่นี่ไอ้นี่ตรงนี้อีกนิดนึง นี่ให้ดูเห็นไหมนี่ตรงนี้อักษรยังเข้มเหมือนเดิมกุญแจตัวรีโมทมีมาให้นะครับอ่านี่ยังมีมาครบปุ่มเปิดปิดน้ำมันนะครับตรงนี้เข้มนะครับผมแล้วก็ปุ่มพวกนี้กดง่ายด้วยเวลาจะเติมน้ำมันหรือเปิดเบาะเนี่ยสามารถกดได้เลยดูนะกดปุ่มเปิดน้ำมันเด้งนะครับติดปกติเลยนะครับผมสามารถเติมน้ำมันได้ไม่ต้องลดลงจากรถช่องตรงนี้สะอาดสะอ้านนะครับปกติแล้วก็เปิดเบาะนี่ดูเบาะ ความเป็นเบาะเดิมนะครับสมัย พี ซี เอ็กซ์ นั้นนั่งพนักพิงหลังตรงนี้ได้เดี๋ยวนี้โดนตัดออกไปแล้วไม่มีนะครับผมแล้วก็ U-box ค่อนข้างที่จะแบบใหญ่นะครับสามารถใส่หมวกได้หนึ่งใบเหลือพื้นที่ตรงนี้อีกนิดหน่อยเอาไว้เก็บของ book service ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับสองเล่มอ่านี่ ประมาณนี้นะครับผมเบาะอะไรต่างๆยังเป็นโครงแท้นะครับนี่ให้ดูนะไม่มีแตกไม่มีแบบว่าเขาเรียกว่าเบาะยังดำสนิทสวยงามอยู่นั่นเอง ให้เดาเลขไมล์กันหน่อยดีกว่าว่าเลขไมล์วิ่งไปกี่กิโลนะครับหน้าปัดนี้เอาไปขัดเงาอีกนิดนึงนี่แหลมเลยนะครับสีสีน้ำเงินเห็นไหมเข้มสวยงามจอไม่มีย่นนะครับไมล์สามหมื่นกิโลนะครับผมเลขไมล์สามหมื่นโลระบบ idling stop อะไรต่างๆสามารถใช้งานได้ตามปกตินะสมัยนี้นะครับถ้าจะเปิดปิด idling เนี่ยนะครับผมไอ้สมัยนู้นสิต้องบอกว่ามันสามารถที่จะแบบเปิดปิดเนี่ยระบบการทำงานใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมอันนี้คือ idling ยังสามารถทำงานได้อยู่นะแล้วก็ต่อมาจะลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตเอามือกำเบรกข้างซ้าย เสียงเครื่องเป็นไง นิ่มไหม นี่เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับตอนสตาร์ทเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างจะเงียบอะนะเสียงเงียบเลยไม่แพ้กับสมัยนี้แล้วต้องอย่าลืมนะครับว่าปีสิบสามเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยการที่รถสตาร์ทแล้วเสียงเครื่องนิ่มแบบนี้เป็นอะไรที่ว้าวมากเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยรถส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นระบบไดสตาร์ทนั่นเองนะครับแต่อันเนี้ยได้เป็นเขาเรียกว่าไงอะเสียงเครื่องแบบที่ว่าใช้เป็นตัวแม่เหล็กในการปั่นไฟสตาร์ทประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมเราจะมาฟังเสียงเครื่องตัวรถกันว่าเสียงเครื่องเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างอ่ะลองฟังเสียงท่อกันหน่อย ให้ดูตรงท่อดีกว่านี่ว่ามันมีควันขาวไหม แล้วลองดูคันเร่งครับ ติดติดตามมือปกติเลยนะเสียงเงียบ อ่าแล้วลองดูนะครับตัวเซ็นเซอร์ที่บอกความเร็วเข็มยังวิ่งอยู่เห็นไหม วิ่งนะ idling อันนี้ผมเปิดระบบไว้ผมปิดนี่สามารถเปิดปิดระบบได้ อ่าแต่เวลาที่แบบสตาร์ทหรือว่าบิดอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นดับเป็นเรื่องปกตินะอันนี้ก็เลขไมล์อ่าเนี่ย อ่าตัวหน้าจอเนี่ยผมเพิ่งเห็นว่ามันกดจับทริปได้ นี่อ่ามันจะได้แค่จับทริปนะครับผมสามารถที่จะ reset trip อะไรพวกนี้ได้นะครับผมประมาณนี้นี่อันนี้ reset ไปแล้วเหลือเป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะครับผมหลักๆโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวลองดูปุ่มรีโมทหน่อยว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหมถ่านน่าจะหมดอ้าวได้ <laughs> ยังกดได้อยู่นะนี่แค่ไปเปลี่ยนถ่านหน่อยอ่านี่ unset นะครับมันจะร้องสองทีนี่ผมกด unset อยู่เดี๋ยวผมต้องกดเซต อ่านี่เห็นไหมเดี๋ยวผมกดใหม่ อ่า ยังสามารถใช้งานการขโมยของตัวรถที่เขามีมาให้ได้นะ บอกแล้วว่าเจ้า PCX ตัวเนี้ย อุปกรณ์ที่มันจะมีครบๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ค่อนข้างแบบหายากเข้าไปใหญ่ book service นี่ผมก็ว้าวแล้วแล้วก็อันเนี้ยกุญแจเวลาไปซื้อเนี่ยปกติมันจะต้องมีดอกอย่างเงี้ยมาให้สองดอกนะครับแล้วก็อันเนี้ยอีกหนึ่งตัวใช่ไหมแต่อันเนี้ยเอ่อไอตัวดอกที่มันเป็นดอกเนี้ยไปปั๊มเพิ่มได้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแหละไม่แพงนะครับผมส่วนเรื่องของสภาพตัวรถโดยรวมเนี่ยผมตีคะแนนให้นะครับถ้าชุดสีภายนอกเนี่ยผมให้อยู่ประมาณราวๆสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับแต่เรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถเครื่องค่อนข้างนิ่มระบบไฟอะไรต่างๆสามารถใช้งานได้ปกติแล้วคันนี้อย่างที่บอกว่ายางหน้าหลังเนี่ยเจ้าของเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วซื้อไปก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางไม่ต้องไปทำอะไรแล้วน้ำมันเครื่องเดี๋ยวร้านเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแล้วก็เรื่องของการรับประกันเนี่ยร้านเรายังมีการรับประกันเครื่องให้อีกสามสิบวันนะรถสิบสามปียังรับประกันให้เหมือนเดิมนะครับว่าซื้อไปต้องโอนชื่อได้แล้วก็ รับประกันเกี่ยวกับการโอนด้วยว่าซื้อไปเนี่ยต้องโอนชื่อได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์หากซื้อไปแล้วโอนไม่ได้เอารถกลับมาคืนได้เลยผมรับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเหมือนเดิมแล้วก็ ที่ร้านเราเนี่ยมีบริการจัดส่งรถให้ทั่วประเทศไทยพร้อมรองรับการเก็บเงินปลายทางหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะแวะเวียนมาที่ร้านมาพบพูดคุยกันนะครับมาเจอกันที่ร้านได้ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดมาไม่ถูกโทรหาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับแล้วก็ทางร้านเรายังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นหากใครมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนอยากจะขายอยากจะเปลี่ยนนะครับสามารถทักมาพูดคุยกับผมก่อนได้นะที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือจะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนะตอนนี้ก็ได้นะครับผมสามารถส่งรูปรถและคันมาได้เลยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดนะครับ แล้วก็วันนี้ให้ดูอะไรอีกดีเห็นไหมสติกเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยเขายังอยู่ครบอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับรถค่อนข้างสวยลองคิดดูว่ารถสวยไม่สวยยังไงหรือว่าผมคิดไปคนเดียวลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า เออรถสภาพเนี้ยที่บ้านใครมีสวยกว่านี้ไหมแต่ผมว่าน่าต้องมีแหละนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับมันเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมก็ถือว่าเครื่องอะไรต่างๆเขาค่อนข้างที่จะดีนะเสียงเงียบรถสะอาดสะอ้านอยู่แค่มีรอยแบบนิดหน่อยๆตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับไงวันนี้ก็ขอฝากร้านแม็กมอไซค์เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้านด้วยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะยังไงช่วงนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ร้านผมด้วยนะครับขอบคุณครับ